เอาไปเลย
มาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป้าเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะแม่นวล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อู้ยงวดว่างหันเอิ้นน้ำก้นกันกับบ่จอดรถ
ก็คือบ่ได้สัมภาษณ์งวดบางหันเนาะแต่ว่าเลขเพิ่น
เออกับบ่จอดรถ
ขั้นสัมภาษณ์ขั้นสัมภาษณ์สิได้หลายโพธิ์นี้เนาะ
เอากะที่จังไหนเอิ้นน้ำกันกับบ่เว้าแหม่
เอ้า
ที่ถือโพธิ์นี้ FC
อืม
บัดนี้
ก็ได้
มันตัว
ถือกอยู่บ่แม่นวลว่างหัน
ถือกแล้วเนาะ
บ่
อืม
ถือกอยู่
ได้เป็นกระสอบคือเก่าติ
ได้เป็นกระสอบละ
มู
ถือกมาติดต่อกันหลายงวดแล้วนี่ล่ะเลข
นั่นเดะ
นั่นเห็นบ่
เราถือเลขมาบ่อนสิพอสิบงวดแล้วบ่เนาะ
อืม เออ
ตั้งแต่หลังปีใหม่มานี่บ่
เออ
ถือกโพด
ถือกมาทุกงวด
คือ
เถอะดิ
ทุกงวดเลย
ถือซุงวดเลย
ถือกทุกงวด
แม่น
พุ่นน่ะเพิ่นเอาเลขมาแต่ไสเนาะเลข
เฮ็ดเอาหาลังเทียก็เฮ็ดเอาแล้วเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ฝัน
ฝันประกอบ
ฝันมาประกอบก็เลยซื้อแล้วก็ได้ถือ
คันมันตรงกันจังซี่แม่นวลก็ว่าเอาเลยจังซี่บ่
ฟัน
เอาเลยนั่นแหล้ว
ฟัน
อืม
จัดหนัก
จัดล้นแล้ว
สูตรนี่สิมาแบบใดเอาลองเฮ็ดให้ FC เบิ่งดู
สูตรนี่กำลังแต่สิเฮ็ดอยู่นี่
เอาสั่น
มันออกเก้าศูนย์มันมาเมื่อวานนี่มันมา
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์นี่
เอา เบิ่งอันแนวทางของแม่นวลเด้อ
ต้องเอาเอา นี่
ค่ะ
สั่น
โอ้ยอย่ามาใกล้ๆเขียนตัวใหญ่ๆในเด้อค่ะ
เอาศูนย์ตั้งไว้เห็นบ่ เอาศูนย์ตั้งไว้
เอา
แล้วก็
เอาเลขท้ายบ่ค่ะมาตั้ง
ศูนย์ เอาเลขบน
นั่นล่ะเลขท้ายน่ะ
เลขท้าย
แม่น
ค่ะ
เลขบน
สามตัวบน
เออ
เอาวาง
เออสาม
สามตัวบนเลข
สิซะ
ตัวบนเออ
ท้าย
เออเว่าเข้าใจคนละแบบเดียวกัน
แต่ว่า เอาตัว เอาตัวท้าย
เอาตัวท้ายค่ะ
นั่นละเขาเอิ่นว่าเลขท้าย
ทั้งที่
ท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
หลักหน่วย
สอง
ค่ะ
สาม
อืม
สี่
อืมตัวเลขว่ามันแม่งมี
โอ้ยเขียนตัวใหญ่เลยเด้อ
หกเจ็ด
อืม
แปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่เลขมันสิมาจั่งสิบัดนี้นี่นี่
มันสิมาไสบาดนี้
สิซื้อศูนย์สี่เฮ้อสิซื้อสี่ศูนย์เฮ้อสิซื้อแปดศูนย์เฮ้อสิซื้อสี่แปดนี่มันอยู่ในนี่เท่านี้เลข
ตัวไหนตัวมันมาแม่นวล
นี่ นี่ตัวเทิงนี่นั้นมา
ตัวนาบอกค่ะ ตัวไหนค่ะ
นี่ตัวศูนย์นี่มา
ตัวศูนย์คือเป็นเลขวิ่งบอกค่ะ
เลขศูนย์ เลขยังก็ได้
เนี่ย
จัดใส่สามตัวก็ได้ จัดใส่สองตัวก็ได้
ส่วนมากที่เป็นหลักใด
เป็นลักหน่วย
เป็นเลขวิ่งบ่
เลขรักหน่วย หน่วยตัวนอนอยู่ไทยมาหน่วย
แม่น
แมน
แม่นว่าเออ
ค่ะแม่นค่ะแม่น
แมน
หาลังเทียเขาทั้งหลักหน่วยหลักสิบ
เลขตัวเดียวนี่
เขาทั้งสามตัวนี่เลขตัวเดียว
บ่หมดสามตัวที่แล่นนี่บ่ค่ะ
สามตัวที่นี่ที่ทั้งหน้านี่
โอ้ อ
โอ้
แม่นี่
๋อ
นี่ล่ะ
ก็ว่าจังสั่นแหม่
มานี่
ค่ะ ค่ะ
นี่จะออกมาจั่งสี่บาทนี่
ค่ะ
สลับเอาอยู่ในนี่เลยบอกคือจังใด
สลับเอาในนี่นี่
ใน ในสามตัวเท่านี้
มีเลขสามปองบ่มันเลขสามปองบ่นี่ฮะ
บ่ละ
หกปองพุ่นละ
หกปองนะคันกลับไปกลับมา
หกบ่หกอยู่บ่
อ้าวหก
หกอยู่บ่
เลขสาม
ปอง
สี่ศูนย์แล้วก็แปดศูนย์แล้วก็สี่แปดเนี่ยมันสิสามปองตัว
ตัว โอ
อ๋อสามปองให้
้ เอามัน
อ้อ
กลับเอา
ก็กลับนั่นเด้สามปองกลับเป็นหก
โอ้เออสิซ้ำนี่ล่ะนี่ล่ะ
ค่ะ กลับน้ำค่ะ
ส่วนมากมันสิเข้ามาตลอดดินี่มันเข้ามาตลอดดิ
เข้าตลอด
บ่
คันว่าเข้าเป็นสามตัวก็สิเข้าเป็นสองตัวจั่งซี้แหม
จ้ะ
อยู่ในสามตัวนี่มันบ่
อยู่ในสามตัวนี่เท่านี้
โอ้
บาทนี่
นี่
บ่
เอาบาทนี้ใส่งวดว่าหันเอาลองเฮ็ดงวดงวดที่ผ่านมาดูค่ะแม่นวล
งวดที่ผ่านมาบ่
ค่ะ
เออลองเฮ็ดงวดที่ผ่านมาให้เพิ่นเบิ่งก่อนน่ะ
มันออกหก มันออกสิบหกกันบ่
หนึ่งหนึ่งหกอะ
เออ นั่นล่ะ
โอ้ยเขียนเป็นนาเออแนวนำเป็นแปลนเนี่ย
ต่อต่อกันลงมา
เออ
ค่ะนั่นละ
ตัวใหญ่ๆ
อืม
อืม
หกมันบ่
แมน
หก
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ
เจ็ด เอองวกที่ผ่านมานี่แหละนี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่เห็นบ่นี่
อืม
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นี่เห็นบ่ห้าเจ็ดนี่เท่านี้
โอ้ยแม่นอีหลีอ่ะหกศูนย์
นั่นแม่นตัวนั่นเห็นบ่นี่
หกศูนย์
หกศูนย์กับหกสี่
เออนั่นเห็นบ่
ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้งวดที่ผ่าน
นี่เก้า
อืม
มา
เห็นบ่นี่เก้านี่เข่าทั้งสามตัวได้
อืม
งวดก้อนบุญกับเขาดิ
นี่เห็นบ่
อืม
อืมเข่า
เขาสู้
แม่น
ตัวเขาทั้งสามตัวดิ
งวดของเพิ่น
ลองเบิ่งเนาะ
อืมค่ะ
ตอนงวดก่อนเนาะยายกล่องเนาะแม่นบ่
ถูกอยู่ค่ะ
อืมนั่นล่ะนี่ล่ะวันนี้ไม่เท่านี้
ค่ะมานี่คันแม่นวลสิจับคู่จับจังไดค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวอืมจับจังสี่คู่น่ะเจ็ดจังสี่สี่ศูนย์แมันบ่โอ้ศูนย์สี่แล้วก่อนแมันบ่แล้วก็กลับไว้หามันออกสี่ศูนย์แมันบ่
ค่ะ
นี่กะแปดสี่แปดสี่
ของงวดสิมาแมันบ่นี่
สี่แปดงวดสีมา
แม่
เนี่ย
แปดสี่สี่แปดแล้วแม่นหยังอีกบัดน
เนี่ย ก็แปดศูนย์ศูนย์แปด
นั่น
เท่านี้
เป็นเลขหกหาง
เท่านี้ เนี่ย
ค่ะ
เท่านี้
ค่ะแน่แน่โอ้ยวิ่นแล้วไอเออเอาเออ
เท่านี้ละเลขน่ะ
FC เจอูวินค่ะ ค่ะขั้นวิ่งคือวิ่งศูนย์บอกค่ะ
ในสามตัวนี่สิวิ่งตัวใดก็ได้นี่
ค่ะ
วิ่งศูนย์วิ่งสี่วิ่งแปดนี่สามตัวนี่
ค่ะ ค่ะ
มา
มาเลยนี่
สองตัวบ่
รับประกันได้นี่
รับประกันได้ว่ามาจากตัวภายในสามตัวนี่
รับประกันได้ ส่วนมากมันสิมาสองตัวอะไรก็สามตัว
เออส่วนมาก
อืม
ส่วนมากสองตัว
มา สามตัวมาสองตัว
อืม
ค่ะ
ค่ะ จับใส่กันได้
จับใส่กันได้ จับใส่เอา
แต่ว่า
มาแน่นอนเลยนี่
อืม
แน่นอนเลย
มาสัมผัสยามไหนมิตรบาแน่นอนอยู่
เออ
แน่นอนตัว
บาท
แน่นอนสุเทีย
เออแน่นอนสู่
อืม
แต่ว่าก็แน่นอนอีหลีเห็นล่ะ
บาท
แน่นอนอีหลี
ว่า
อ่ะ
นั่นนี่นี่
โอ้ยวินเด้จะมันหมุนดู
เห็นบ่เลขเมื่อวานนี่คอยว่า
ค่ะ
เลขมันบ่มีหนึ่งเด้อมันสิมีศูนย์เห็นบ่
ค่ะ แมนอยู่ดอก
เลขสิมีศูนย์บ่มีหนึ่ง
แมนแมนเล่าว่าอยู่
อันเนี้ย
อ๋ออืม
ก็มาอีหลี
เพราะไงนั่นสูบยา
อืม
อืม
เข้าเต็มเต็มหกศูนย์เมื่อวาน
นี่เข้าเต็มเต็มหกศูนย์เนาะ
ค่ะ
กลับบ่เมื่อวาน
เอาหกศูนย์ให้แน่กลับอยู่
อืม
เอาหกศูนย์ให้แน่เขาก็เขียนให้ปรับรถ
น่ะ
ว่าสิไปซื้อเก้าศูนย์หกกับเก้ามันตัวเดียวกันมันบ่เพราะว่าฝันเห็นปูหนานบ่
อืม
ฝันเห็นปูหนาน่ะ ปูมันสิเป็นหยังเนาะมันเป็นผีที่เพิ่นเป็นผีที่เพิ่นตายแล้วมันบ่ต้องเป็นหก
ค่ะ ค่ะ
ผีโกหก
ค่ะ
อันเนี้ยเห็นบ่หกศูนย์น่ะ
อืม
เพิ่งเก้าศูนย์วันนี้
เก้าก็ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นปู
เออ เอออยู่หน้าวัดบ้านเฮา
คันตีเป็นเก้าแห้งสิถึงทั้งบนทั้งล่างเลย
นั่นแล้ว ว่าสิเอาเท่านี้เก้าศูนย์ก็ได้อีแก้วอันไว้ซะหันนี่เลย
อืม
แมน
บ่ได้จ้อยวันโอ้
บ่
มันเป็นเลข
ยเสียดาย
ค่ะ
อันตัว เลขใจายครึ่ง
เลขอันน่ะ
อืม
เข้าศูนย์เลข
นั่นแล้ว
เลขดังเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ฮันละจังสั้นล่ะบัดนี้เลาะเลาะผุนน่ะจังมาอีก
เนี่ย
แล้วรอมันสิออกค่อยมาอีก
บาดใด
บาทรอสิออก
ก็ไปหาคืองวดก่อนหั่นแหน่ติมาไปกลางเดึกซั่นแหน่ติคันพันเอิ้นนำกันว่าซั่นก็บ่หือบ่อือ
ว่านั่นข่อยก็ถือกนี่ยาย
เออ
อื้อหือ
ถูกซุงวด
ถือกตัว
อืม
ถือกเถอะดิเบ้าเรียงเลข
บาดนี้เลขหลักของแม่นวลมีตัวใดแหน่
เลขกำลังเข่ายังมาเลขหลักบอกฮะ
แม่น
เก้าศูนย์มันบ่
เลขหลักเราก็เข้าแต่ดิหันหมุนเอาเลขหกตัวน่ะ
เก้าศูนย์มันบ่
อ่า
อืม
เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง
เลขหลักก็เข้าโพดแต่ดิเข้าสามตัวพู้น
นั่นเห็นบ่ยายก่อนนี่
หือ
เข้ากันเลย
สี่แล้วนี่
ค่ะ
อืมห้า
เลขหลัก
หกบาทนี้เอาสูตรล่างมาเฮ็ดบาทนี้อันนี้สูตรสูตรบนนี่นี่เด้อ
อืม ค่ะค่ะ
บาทนี้สูตรล่างมาเฮ็ดหกศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นั่นเห็นบ่
อู้ตรงกัน
ห้า
สี่ศูนย์เข้าตรงกันทั้งสองสูตร
หกนั่นบ่เอา ก็เลขกลับอันนี้กันจังซี่ตรงกันจังซี่ มันสิออกตัวนี้ยาย้
โอ ย
นี่น่ะสี่ศูนย์นี่เห็นบ่อันเลขมันจังซี่มันออกเลยดินี่นี่นี่เห็นบ่
หกสองบ่
มันมาตรงกัน
นี่
โอ้สี่ศูนย์ตรงกันกับไอ้ตัวตัวหน้า
สี่ศูนย์ตรงกันกับ อันทั้งๆนี่ล่ะมึงนึงมันออกอยู่นี่ล่ะ
ทั้งสองคู่เลย
หกศูนย์น่ะนี่
บ่
เออ มันออกที่นี่ดิ
บ่
นี่เห็นบ่นี่อืมสิให้เบิ่ง
เอาเฮ็ดดูใส่งวดน้องหัน
นี่เห็นบ่นี่ นี่
ศูนย์หก
อ่า
อืม
นี่แหละว่าเฮ็ดงวดมึงหั่นน่ะ มันบ่มันออกสิบหกมันบ่
แม่นค่ะ
นี่ข่อยไม่เฮ็ดนี่ได้ศูนย์หกนั่นบ่
ค่ะ
อันล่ะ
มันตรงกันตัวเดียว
บัดนี้ไม่เฮ็ดเลขลักกับเขาอีกเด้บาดนี่
ค่ะ มาเฮ็ดเลขหลักก็มาตรงกันอีกบ่
เห็นบ่เลขลักเออเฮ็ดเลขลักกับเขาอีกก็จังว่าถือขันตัวเอามาใส่กันกับความฝันกันเลยแม่นอีหลีวันนี้
อืม
บ่
โอ้
สูตรนี่มาจากไสนอสูตรนี่
มันบอก สรุนแล้วดิได้หลายปีแล้วมันสิบแล้ววะ
บ่ บ่คนมาจากไสสูตรบาดนี้
อันที่เพิ่นดังๆน้ำปูอันเนียงบ้านนั่นจุ่มซีน่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
โอ
นี่ยายนั่นเราเฮ็ดเฮ็ดจังซี่เลย
้ โอ
เลขตัวเดีย้วเห็นบ่ตอนนั้นคอยก็เฮ็ดคือกันกับเพิ่น
โอ้ที่ดังไปทั่วโลกไอ้นั่นบ่ที่บ้านจุมศรีที่ถึกๆกันนั่น
ดังไปทั่วโลกเลยนี่น่ะวัดปูนี่น่ะแหม่
แม่นรถจอด
อันดังๆนะเออนั่นล่ะ
อืม
รถจอดตั้งแต่บ้านพี่เจนฮอดพุ่นน่ะ
เออข่อยบ่ถือกหลายซื่อนี่ข่อยบ่ถือกเป็นแสนเป็นล้านคือเพิ่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮาบ่ได้ลงทุนหลาย
ข่อยถือกอยู่ เออข่อยบ่มีทุนหลายข่อยก็เลยต้องเป็นจังซี่ล่ะนี่
แน่หมุนอีกแล้ว
เนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ยอุกอังนี่
เจนว่าเว้นเดี๋ยวนี้นะ
นี่
วิ่นแล้ว
นี่ได้เท่านี้ล่ะนี่นะ
FC ว่า
แต่ว่าเน้นเน้นๆก็ให้เน้นสี่ศูนย์เนี่ยเด้อ
เอาเน้นให้พร้อมค่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
เอาแน่น
เอาหมุนมาหมุนมาบัดหันหันหัวไปพุ่นค่ะ
กลับขึ้นมาซะ
เอา
เศร้าหมุนเด้อค่ะบัดนี้ FC ผู้ขาสิ
อ่า นี่เท่านี้เลขน่ะ
วิ่น ค่ะ ค่ะ
โอ้ย ตัว
ย้ำอีกกันบาทนั่นค่อยมาอีกบาทเลาะใกล้
ตัวจืดโพด
ค่ะ
ๆนะ
แต่ว่าฝันบ่ทันฝันเนาะค่ะ
บ่ทันฝัน
งวดว่างหันปู่ได้มากระซิบบ่
บ่บ่ได้มา
บ่มีแต่ฝันเอาเอง
มีแต่ฝันว่าปูบ้านเฮานี่ล่ะที่แม่นภูมิปูวัดบ้านเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มาบอก
ค่ะ
เพราะว่าข่อยอ้อนวอนอยู่ว่าโอ้ยปูเอ้ยให้ลูกให้หลานถือในเด้อสินะ
อืม
พอถือหลายก็ให้ถือหน่อยๆพอได้กินได้ทานวางสิก็ได้ถืออีหลี
อืม ใส่ อื ม เอ้า
อืม
ปู่บ่ได้มาหาแม่นวลคุณย่าเพิ่นมาหาคุณตามูล
เออนั่นล่ะ เออเออสลับกันนั่นล่ะ
สลับกันหรือเพิ่นว่ามื้อเที่ยวนี้ให้เจ้าไปเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะของจังใด
เออ ย่านแม่นอยู่
เนาะ
บัดมื้อนั้นเห็นบ่อั่นเจ้ากับข่อยไปน่ะ
อืม
ข่อยไปนบคุมแม่ข่อยนั่นบ่
บ่
ให้ข่อยถือเรียกเลยเด้อพ่อแม่เอ้ยว่าซั่นถืออีหลีบัดนี้ เอาไปเข้าพุ่นน่ะไปเข้าฝันวัดบ้านเฮาพุ่นน่ะ
อ๋อ บ่
ปู่น่ะเพิ่นมาบอกข่อยอยู่ประตูวัดบ้านเฮาเลยที่ประตูโค้งนั่นน่ะ
อ๋อเพิ่นมาบอกบ่ได้ผู้นี้เพิ่นก็
บ่
เนาะ
เลยไป
เพิ่นมาหาบ่ได้
ให้ปู
แล้วเพิ่นไปพุ่นเนาะ
โอ้โอ้จับไว้ให้แน่ค่ะ
ให้ปูเขาฝันมาบอก
เออ นั่นล่ะ
แน่ลากอีกแล้ว
เอางวันนี้เพิ่นฟันแล้วตินี่
ฟัน
ฟันแล้ว
ตัวไหนก่อนแม่นวลมาหันว่ามันตรงกัน
สี่ศูนย์
ฮะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ฟันไปที่สี่ศูนย์ค่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์กลับไว้แน่หา
ค่ะ
ค่ะ
มันออกตัวกลับ เนาะ
ค่ะ
เอา
เขารักนี่ดิเลขนี่เขารักดิ
ค่ะ
สิซื้อเมื่อวานมาออกมันสิมาออกงวดสิมา
ค่ะ ค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์เน้นๆสี่ศูนย์เลย
ก็เป็นไปได้เนาะ
เป็นตัว
เป็นไปได้
นี่แล้วเคยเฮ็ดมาจังสี่มาสิบปีแล้วนี่
ค่ะ
เอาบันนี้เราก็สิมาถ่ายความฝันมาประกอบบัดนี้เนาะ
ถือมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
คลิปหลัง คลิป คลิปสิมา
โอ้โอ้โอ้จับไปนะมันปิวเออ
ต่อจากคลิปนี้เลาะผุละ
เลาะ
ก่อนหวยออกจาก
เออ
มือสองมือเนาะ
จ้า
ค่อยมาตามอีกรอบหนึ่งความฝันของแม่นวลบัดนี้
จ้า จ้า จ้า
มันสิเข้ากันกับตัวเลข แนวทางอันที่เพิ่นเฮ็ดสูตรบ่
ไหวบ่ติ
ค่ะคันเข้ากันก็คือทุ่มจัดเลยค่ะ
จัดหนัก จัดได้เลย
จัดเลยนี่ละ
วางสั้นแม่นวลว่า
ค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะค่ะ
จ้า
เอาเวลาเฮากะ
เวลากะสมควรเนาะ
พอได้อยู่ดิ
กะซ้ำนี่แหละเนาะไม่ต้องสรุปสรุปดอกเนาะ
บ่สรุปดอกเพราะว่าตัวเลขยังบ่ทันสรุป
เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้ชัดเจนแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ชัดเจนชัดเจน
อ่าขอบคุณ
ตะกี้
ขอบคุณแม่นวลหลายๆเด้อที่ให้แนวทางค่ะ
จ้าจ้า
วันนี้ก็ขอให้ FC ถืกนำแน่ปังๆ คือเก่าล่ะ
จ้าจ้า
เพราะว่า
พระเจ้าถือกหลายว่าหลายที่
ถืกมาแล้วสามงวดติด
ฮอด
งวดนี้คืองวดที่สี่
อ่า
ค่ะ เอาก็เท่านี้ตัวเนาะจบคลิปถึงตัวเฮาก็ได้
มันจะแล้วโดดกลางๆลงเวที
ไปใช้ไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าฮะสิพากันไป.